ณิชยาการกรุงเทพ ยกพวกดักถล่ม โรงเรียนนักเรียนโรงเรียนหมู่บ้านครูเป็นรถโรง
ค่ะอาจารย์ประจำโรงเรียนคุณอนันต์เรืองสมเนี่ยนะคะไปแจ้งความบอกว่าตอนสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยรถบัสเนี่ยนะคะที่มีนักเรียนปวชภาคเช้าเจ็ดสิบคนเนี่ยก็คือส่งนักเรียนตามปกติ เคลื่อนไปตรงบริเวณปากซอยวัดชนนิมิตรเนี่ยมีกลุ่มนักเรียนอาชีวศึกษาอีกโรงเรียนหนึ่งที่คุณสรยุทธ์บอกไปคือโรงเรียนพาณิชยการกรุงเทพเนี่ยอยู่บนรถสองแถวพอเห็นเจอกันเข้าก็ลุกขึ้นยืนตะโกนส่งเสียงโห่ไล่แล้วก็ชี้มือมาที่รถบัสเนี่ยคันนี้เนี่ยนะคะสองแถวขับผ่านไปอาจารย์อนันต์บอกคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องอะไรปรากฏพอไปถึงปากซอยตาชั้นเนี่ยค่ะนักเรียนก็กำลังจะลงจากรถเนี่ยนะคะกลุ่มนักเรียนอาชีวะของพาณิชยการกรุงเทพมาดักรออยู่ตรงถนนเลยอาวุธนี่มีทั้งมีดดาบก้อนหินไม้ขวดแก้ววิ่งกรูกันมาที่หน้ารถเนี่ยนะคะแล้วก็เขวี้ยงของรถโรงเรียนเนี่ยค่ะเขวี้ยงของที่อยู่ในมือขึ้นไปบนรถและบางส่วนเนี่ยอาจารย์บอกพยายามจะวิ่งขึ้นรถด้วยนะคะอาจารย์เลยรีบบอกว่าคนขับเบนพวงมาลัยไปทางขวาเลยอย่าให้ขึ้นมาได้แล้วก็บอกนักเรียนที่อยู่ในรถประมาณสิบคนเนี่ยหมอบลงมาเพื่อความปลอดภัยผ่านตรงนั้นมาได้นักเรียนอีกสิบกว่าคนที่อยู่บนรถเนี่ยนะคะก็ลงบริเวณสามแยกพระสมุทรเจดีย์ปรากฏว่าพอรถบัสวนกลับมาเพื่อจะมารับเด็กปวสภาคค่ำไปส่งที่โรงเรียนเนี่ยก็ยังเจออีก
รถโรงเรียนนะ อืม โอ้ คราวนี้มาดักกลางถนนอีกฝั่งหนึ่ง
โดนอีก
ยืนกลางถนน
อืมครั้งที่สองคราวนี้ก็มีการเขวี้ยงของมาอีกเนี่ยนะคะกระจกหน้ารถก็แตกกระจกด้านข้างแตกร้าวเป็นรูเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งอาจารย์ทั้งคนขับก็พากันไปแจ้งความ
ต้องเบี่ยงรถหนีเนี่ย
อืม
คือรอบแรกข้างทางใช่ไหม
ค่ะ
รอบสองดักกลางถนนเลยเดี๋ยวเองต้องกลับมา
อ่า
ก็ปรากฏว่า นอกจากที่อาจารย์ อนัทเนี่ยนะฮะกำลังเข้าแจ้งความอยู่เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ ยังมีอาจารย์จากวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์นี่อีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนที่สาม พานักเรียนของตัวเองเป็นปวชสี่คนเข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักพระสมุทรเจดีย์เหมือนกัน
อืม
ว่าลูกศิษย์ วิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ถูกนักเรียนของโรงเรียนพาณิชยการกรุงเทพ กลุ่มนั้นนั่นแหละ ลุมทำร้ายบริเวณเดียวกัน
ค่ะ
ขณะขี่มอเตอร์ไซค์กำลังกลับบ้านจนบาดเจ็บสี่คนเลยนะฮะ
ค่ะและตอนที่อาจารย์อนัทของเทคโนโลยีหมู่บ้านครูกำลังแจ้งความอยู่แล้วก็ไปเจอกับอาจารย์อีกโรงเรียนหนึ่งด้วยเนี่ยนะคะปรากฏว่าตำรวจเนี่ยสายตรวจของสภ.พระสมุทรเจดีย์เนี่ยค่ะสามารถจับกลุ่มนักเรียนโรงเรียนพาณิชยการกรุงเทพได้สองคนที่เป็นคนก่อเหตุนี่แหละ ก็มีทั้งมีดดาบมีดคัตเตอร์นะคะประมาณสิบเล่มเลยทีเดียว
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ในภาพ
อืม
นะฮะนึกว่าอรัญญิกนั่นน่ะเห็นภาพแล้วเนี่ย
ก็รับสารภาพค่ะบอกว่าหลังเลิกเรียนตัวเองกับเพื่อนประมาณสิบคนเนี่ยถูกนักเรียนโรงเรียนหมู่บ้านครูประมาณสามสิบคนเนี่ยรุมทำร้ายก่อน
อันนี้เมื่อสิบสามพฤษภา
เมื่อสิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
หนึ่งเดือนผ่านไป
เคยโดนทำร้ายมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมีเพื่อนได้รับบาดเจ็บด้วยหนึ่งคนวันนี้ก็เลยมารวมตัวกันเพื่อที่จะแก้แค้นเลยมาดักรอพอพบรถก็กระทำการอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเนี่ยค่ะ
อืม อ้าวและอีกโรงเรียนหนึ่งเขาไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ ก็ปรากฏว่าสองคนนี้บอกว่าเข้าใจผิด คิดว่าเป็นโรงเรียนหมู่บ้านครู
เป็นเทคโนโลยีบ้านครูค่ะ
เออ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ อันนี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้นี่เอง